โครงการเรือดำน้ำพื้นบ้านในอนาคตของกองเรือหลวง อาร์ ที เอ็น Plan เป็นความพยายามเชิงยุทธศาสตร์ในการสร้างขีดความสามารถทางทะเลที่พึ่งพาตนเอง โดยมุ่งพัฒนาเรือดำน้ำแบบกริด Conventional Submarine ที่ออกแบบผลิตและบำรุงรักษาได้ภายในประเทศโครงการนี้ครอบคลุมทั้งด้านการออกแบบเรือและการสร้างห่วงโซ่อุตสาหกรรมที่รองรับ ตั้งแต่โครงสร้างเรือไปจนถึงระบบรบสมัยใหม่เพื่อให้สอดรับกับภารกิจลาดตระเวน ป้องกันชายฝั่งและเสริมภาพลักษณ์ทางยุทธศาสตร์ของชาติ ส่วนประกอบหลักที่ต้องให้ความสำคัญประกอบด้วยตัวเรือและโครงสร้างความดัน ซึ่งเป็นหัวใจของความสามารถในการดำน้ำ ตัวเรือภายนอกออกแบบให้ทนต่อแรงดันน้ำและกระทบกระเทือน ส่วนตัวความดัน Pressure Hull ผลิตจากโลหะความแข็งแรงสูงผ่านกระบวนการเชื่อมด้วยมาตรฐานระดับสากลและเคลือบด้วยกระเบื้องลดเสียง Anechoic Tile เพื่อลดการตรวจจับโดยโซน่าฝ่ายศัตรู ระบบขับเคลื่อนรวมถึงเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับการเดินผิวน้ำและการชาร์จแบตเตอรี่ มอเตอร์ไฟฟ้าสำหรับการเดินใต้น้ำ แกนเพลาขับและใบจักรที่ออกแบบให้ลดเสียงรบกวน ในโครงการระดับก้าวหน้าจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีอากาศเป็นกลาง ไอ พี Air Independent Propulsion เพื่อเพิ่มระยะเวลาการอยู่ใต้น้ำโดยไม่ต้องผิวน้ำขึ้นชาร์จไฟ ระบบพลังงานแบตเตอรี่ความจุสูงและระบบจัดการพลังงาน บี เอ็ม เอส เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการปฏิบัติการที่ต่อเนื่อง ส่วนระบบขับเคลื่อนและการควบคุมต้องผสานกับระบบอัตโนมัติและการจัดการความร้อน ระบบโซน่าทั้งแบบ passive และ active เป็นหน้าตาขององค์การตรวจจับ Package Sensor รวมถึงโซน่า passive สัดส่วนยาว โซน่าแผงด้านหน้า Bow Mount และโซน่าลากสาย Tow Array เพื่อเพิ่มมุมมองทางเสียงระบบอาวุธประกอบด้วยท่อยิงตอร์ปิโดขนาดมาตรฐานและระบบปล่อยทุ่นระเบิดหรือติดตั้งมิสไซล์ต่อน่านน้ำที่สามารถยิงผ่านท่อทอร์ปิโดได้ ระบบควบคุมรบ Combat Management System ต้องสามารถเชื่อมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ วิเคราะห์เป้าหมายและควบคุมอาวุธได้อย่างเรียลไทม์ ระบบนำร่องและกำหนดตำแหน่งประกอบด้วย ไอ เอ็น เอส จี พี เอส Local Rider และระบบนำทางเฉพาะทางสำหรับการปฏิบัติการใต้น้ำ ระบบสื่อสารมีทั้งวิทยุความถี่สูงสำหรับผิวน้ำและสื่อสารผ่านบูม สายดิ่งสำหรับการติดต่อขณะดำน้ำ เครื่องมือนี้ต้องรวมถึงระบบเข้ารหัสและการป้องกันสัญญาณ ซี โอ เอ็ม เอส อี ซี ระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ อี ซี เอ็ม อี เอส เอ็ม ช่วยตรวจจับและรบกวนการใช้โซนาร์หรือเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม ส่วนระบบชีวิตและสภาพแวดล้อม Life Support รวมถึงการกรองอากาศระบบควบคุมคาร์บอนไดออกไซด์ การผลิตออกซิเจนฉุกเฉิน ระบบน้ำจืดและที่พักอาศัยสำหรับลูกเรือซึ่งออกแบบให้เหมาะสมกับการปฏิบัติการระยะยาว นอกจากชิ้นส่วนบนตัวเรือแล้วโครงการยังครอบคลุมการสร้างอู่ต่อเรือที่มีอุปกรณ์ทดสอบแรงดัน ห้องทดสอบโซนาร์ห้องฝึกจำลอง simulator และโครงสร้างการซ่อมบำรุงพร้อมชิ้นส่วนอะไหล่ การพัฒนากำลังคนเป็นหัวใจสำคัญ ทั้งด้านวิศวกรรมการออกแบบช่างเชื่อมเฉพาะทางช่างไฟฟ้านักปฏิบัติการโซนาร์และลูกเรือที่ผ่านการฝึกในสถานีจำลอง ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศท้องถิ่นจะช่วยสร้างความสามารถด้านวิจัยและผลิตภายในประเทศ ในเชิงยุทธศาสตร์โครงการนี้ไม่เพียงเพิ่มความสามารถทางเรือเท่านั้น แต่ยังสร้างงานยกระดับเทคโนโลยีและลดการพึ่งพานำเข้าปัจจัยความสำเร็จรวมถึงงบประมาณยั่งยืน การถ่ายทอดเทคโนโลยี การรับรองมาตรฐานสากล และการวางแผนซัพพลายเชนที่มั่นคง โครงการเรือดำน้ำพื้นบ้านจึงเป็นการลงทุนระยะยาวที่ต้องการความร่วมมือจากภาครัฐ เอกชนและสถาบันการศึกษาเพื่อนำไทยสู่ความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ทางทะเลในอนาคต